สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาก็จะพาเอากิ่งไม้ใบหญ้าไปทิ้งเนาะ ดูบรรยากาศข้างทางเพลินๆไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือน ตู้คอนเทนเนอร์ที่เอาไปทำลายเนาะเศษไม้ทุกอย่าง เนี่ยที่รถที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีของมาทิ้งทุกอย่างเลยนะคะ มีหลายอย่างมากเห็นไหมบางคนมีกล่องกระดาษก็ไปทิ้งเป็นจุดๆรถก็จอดก็เอาไปทิ้งกันเนาะ เขาจะแยก แต่ละจุดแต่ละจุดเรียบร้อย โอเคค่ะ ดูคลิปโมนาจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจ ให้คนทำช่องโมนาพาแซบ by โมนาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ